พญานาคราช คาถาบูชาพญานาคราช นะโมสามจบ อะมุหะ กะสุภุ นะยะคะ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ และความอุดมสมบูรณ์ เรามักจะเห็นนาคในงานจิตรกรรม ประติมากรรมและสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะวัด ซึ่งเป็นศาสนสถานที่พบเห็นรูปจำลองพญานาค ตามคตินิยมที่ว่า นาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่น นาคสะดุ้ง ที่ทอดลำตัวยาวตามบันได นาคลำยอง ที่ทำเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้ง นาคเบือน นาคจำลอง และนาคทัน คันทวยรูปพญานาค นอกจากนี้ผู้ที่ศรัทธาและมีความเชื่อ มักจะนำรูปปั้นมาวางเอาไว้ในสระน้ำหน้าบ้าน นำภาพวาดมาตกแต่งบ้าน นำวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นจากเหล่าพระเกจิต่างๆ มาบูชาคล้องคอ รวมถึงเครื่องประดับต่างๆ ที่เป็นรูปลักษณะของพญานาค รวมถึงการสักยันต์พญานาค ในสมัยโบราณมักจะทำการสักยันต์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อให้เข้มแข็ง มีปาฏิหาริย์โดยใช้ไสยเวทสำลิดผล คือ ยันต์ที่สักไว้บนส่วนต่างๆของร่างกาย โดยมีการเสกเป่า อัญเชิญครูบาอาจารย์มาคุ้มครอง รักษากำกับเอาไว้ทุกครั้งที่สักยันต์ การสักยันต์ผู้สักจะต้องมีความเคารพและศรัทธา ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ และมีคุณธรรมประจำใจ ปาฏิหาริย์เกิดจากศรัทธา ความเจริญก้าวหน้าเกิดจากคุณธรรม การสักยันต์นั้นเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้เพิ่มขึ้น และเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ประสาทประสิทธิ์ยันต์นั้นให้ ยันยอดนิยมทางด้านเมตตามหานิยมซึ่งยันต์นาคเกี้ยวและยันพญานาคราช มีพุทธที่โดดเด่น ในเรื่อง เมตตามหาเสน่ห์ ความรักและเรื่องแคล้วคลาด ในสมัยโบราณ ยันพญานาคราชนอกจากจะสักแล้ว ยังนิยมลงใส่กระดาษว่าวแล้วทำเป็นแหวนพิรอด จากนั้นก็จะทำการเสกด้วยคาถา อสังวิสุ โลปุสะภุพะ108คาบ แล้วบริกรรมด้วยมนต์ โอมยาวะภกะสะตรีนิสิงเห ในยามออกศึกก็จะภาวนาด้วยพระคาถา มะอะอุ ยันต์นาคเกี้ยว เป็นลายสักที่นิยมมาตั้งแต่โบราณ ถึงยุคปัจจุบันมิได้เสื่อมคลายลงไปแม้แต่น้อย นอกจากจะทำการสักแล้ว ยันต์นาคเกี้ยวนี้ ยังนิยมเขียนลงบนผ้าเช็ดหน้าหรือ ลงผ้าประเจียดพกติดตัว โดดเด่นในเรื่องคงทนแคล้วคลาดเมตตามหานิยม คาถาที่ใช้บริกรรม ยันต์นาคเกี้ยว นะมะนะอะ นก นะกะ กอนอะ อะนะกะอัง ซึ่งเป็นคาถาพระเจ้า16พระองค์นั่นเอง ปัจจุบัน เราอาจพบเห็นยันต์พญานาคในรูปแบบต่างๆได้มากมาย หลากหลายรูปแบบ โดยพระเกจิอาจารย์ และผู้ชำนาญทางด้านอักขระแห่งศาสตร์ยันต์ ได้บรรจงคิดค้น และออกแบบให้ดูสวยงามตามยุคตามสมัยได้ยิ่งขึ้น และล้วนมุ่งเน้นไปในทางพุทธคุณแห่งความเมตตา เรื่องราวเกี่ยวกับพญานาค ที่เราเห็นกันอยู่มาช้านานอาจมีข้อมูล และเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปมากมายหลายคัมภีร์ ในที่นี้จะขอนำเสนอรายละเอียดบางส่วนของบางคัมภีร์ ตำนานพญานาค นาค หรือพญานาค งูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา นาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำ บางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มาก มีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้ เป็นป่าเขา จึงทำให้มีงูอยู่ชุกชุม และด้วยเหตุที่งูนั้น ลักษณะทางกายภาพคือมีพิษร้ายแรง งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองู ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้ มักเชื่อกันว่า พญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล และเชื่อกันว่า เคยมีคนเคยพบรอยของพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้น มีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทอง และในตาสีแดง มีเกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือ นาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3 เศียร 5 เศียร 7 เศียร และ 9 เศียร นาคจำพวกนี้ จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษนาคราช หรืออนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์ปรมนาถ ณ เกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา มีความยาวไม่มีสิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและเกิดบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะ และคุณสมบัติ พญานาคหรืองูใหญ่มีหงอน ในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตก ถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลส ความชั่วร้าย ตรงข้ามกับชาวตะวันออก ที่ถือว่างูใหญ่ พญานาค มังกร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังอำนาจ ชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับองค์เทพต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่น อนันตนาคราช ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีล บำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพุทธศาสนา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ บันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอีกมากมาย พญานาคแปลงกายได้ ถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสภาวะ5อย่างนี้ จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิม คือขณะเกิด ขณะลอกคราบ ขณะสมสู่กัน ระหว่างนาคกับนาค ขณะนอนหลับโดยไม่มีสติ และที่สำคัญ ตอนตายก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาล คนโบราณเชื่อว่า เมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลก ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในหนังสือไตรภูมิพระล่วงกล่าวไว้ว่า ที่ที่นาคอยู่นั้น ลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์ มีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ ที่มีอยู่ถึง7 ชั้น พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้ว ผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้อง จะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกไปจนถึงสวรรค์ ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ที่จะแปลงกายเป็นอะไรตามที่คิด ตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆจะเห็นได้ว่า พญานาคหรืองูใหญ่นั้น มีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วนในภพหนึ่งต่างหากจะมีก็บางครั้งที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ ความเชื่อเกี่ยวพันกับชีวิตน้ำและธรรมชาติ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำ เป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้และเข้าใจดีที่ใช้วัดในแต่ละปีจำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกิน7 ตัวถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมาก เรียกว่านาคให้น้ำ1 ตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้งจะเรียกว่าปีนั้นมีนาคให้น้ำ7 ตัว พญานาคกับตำนานในพระพุทธศาสนา ตามตำนาน พญานาคมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้วดังเช่น หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ก็ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆเพื่อแสดงธรรมเทศนามีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้อทุปปาลนิโคธ ไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน คราวเดียวกันนั้น มีฝนตกพรำๆประกอบไปด้วยลมหนาวตลอด7 วัน ได้มีพญานาคชื่อมุจลินเข้ามาวงด้วยขด7 รอบ พร้อมกับแผ่พังพาน ปกพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกต้องพระวรกาย หลังจากฝนหายแล้ว คลายขนดออกแปลงร่างเป็นมานพ มายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้า ความเชื่อดังกล่าว ทำให้ชาวพุทธสร้างพระพุทธรูปปางนาคปก แต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาค ซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างาม และทำให้คิดว่า พญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดา นาคสะดุ้ง ที่ราวบันไดโบสถ์นั้น ได้สร้างขึ้นตามความเชื่อถือ บันไดนาคก็ด้วยความเชื่อดังกล่าว แม้ตอนที่พระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากดาวดึงส์ ก็โดยบันไดแก้วมณีสีรุ้ง ที่เทวดาเนรมิตขึ้น และมีพญานาคจำนวน2 ตนเอาหลังหนุนบันไดไว้ ในด้านของดินแดนสยามหรือประเทศไทยของเรานั้น ก็มีความเชื่อเรื่องนาคปรากฏอยู่มากมาย ทางภาคเหนือ มีตำนานเกี่ยวกับพญานาคอยู่เช่นกัน ดังในตำนานสิงหนวัตซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของทางภาคเหนือเอง เมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัต อพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรมพอตกกลางคืน ก็ขึ้นมาสร้างคูเมือง เป็นเมืองนาคพันสิงหนวัต ต่อมายกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนคร ต้นวงของพญามังรายผู้ก่อกำเนิดอาณาจักรล้านนานั่นเอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นาคล้วนมีส่วนร่วมในตำนานอย่างชัดเจนเช่น ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อว่า แม่น้ำโขงเกิดจากการแถตัวของพญานาค นอกจากนี้ ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาค โดยมีตำนานว่า ในวันออกพรรษาหรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้า เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคแห่งแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดี จุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้าจนกลายเป็นประเพณีทุกปี และเนื่องจากเชื่อว่าพญานาคเป็นเจ้าบาดาล เป็นผู้ให้กำเนิดน้ำ ดังนั้น เมื่อชาวนาจะทำพิธีแรกไถนา จึงต้องดูวันเดือนและปี และทิศที่จะบ่ายหน้าควายเพื่อไม่ให้ควายลากไถไปในทิศที่ทวนเกล็ดนาคมิเช่นนั้น การทำนาก็จะเกิดอุปสรรคต่างๆขึ้น นับว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ และเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงที่แท้จริง เพราะลูกไฟประหลาดหรือที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนี้ เกิดขึ้นเฉพาะในเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้นตามแนวแม่น้ำโขงไม่มีขึ้นที่อื่น แม้จะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงเช่นกัน จึงนับได้ว่า หนองคายกับเวียงจันทร์สมัยก่อนนั้น การปกครองและการสร้างเมืองโดยพญานาค จึงได้รับอิทธิพลนี้เช่นกัน ถึงแม้ว่าจะถูกแยกการปกครอง และแยกประเทศออกจากกันแต่ในความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์ก็เป็นพื้นที่เดียวกัน ตำนานประเพณีต่างๆของคนแถบลุ่มแม่น้ำโขง จะเกี่ยวข้องกับพญานาคกันทั้งนั้น เพราะพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรและความเป็นอยู่ของมนุษย์